ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกวันแบบนี้ค่ะ ยังคงอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ก็ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ มาบอกเล่าให้กับท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบนะคะ ถึงการปฏิบัติหน้าที่ในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆปัญหากันเลยทีเดียวค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดป่าเขาพนมวัง ดำเนินการทำความสะอาด เก็บกวาดเศษใบไม้ กิ่งไม้ ขยะ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างสมพระเกียรติ รวมทั้งนะคะ เพื่อเป็นความระเบียบเรียบร้อยและดูสวยงาม และเพื่อให้ทางวัดมีความพร้อมในการประกอบศาสนพิธีต่างๆได้ ณ วัดป่าเขาพนมวังหมู่หก ตำบลป่าร่อน อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป พันเอกภานุวัฒน์ทุมา ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพล พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำนะคะ ร่วมกับเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ ดำเนินการแจกจ่ายน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค ให้กับชุมชนซอยวิจารณ์ ในเขตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ และเรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำ เนื่องจากการประปาส่วนภูมิภาคสาขาอำนาจเจริญ ได้ดำเนินการซ่อมระบบ ควบคุมการจ่ายน้ำของพื้นที่ เพื่อให้ความช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ที่ขาดแคลนน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภค ณ ชุมชนซอยวิจารณ์ ตำบลบุ่ง และเรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีค่ะ